สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้นะคะ คุณครูเอ๋จะมาสอนเด็กๆทำใบงานที่ สิบสาม กันนะคะ เด็กๆลองเปิดใบงานที่ สิบสาม นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ คำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขค่ะ one ถึง ten ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมใบงานแล้วก็เตรียมดินสอให้พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูแล้วก็เขียนไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ คำแรกนะคะ O N E เด็กๆสะกดตามนะคะ O N E one หนึ่ง ให้เด็กๆเขียนเลขหนึ่งอาราบิกนะคะ ช่องนี้นะ อ่า ส่วนช่องนี้เราจะเขียนเป็นเลขไทยนะคะ เลขหนึ่งไทยเด็กๆค่อยๆดูนะคะ ใครเขียนไม่ได้ให้ผู้ปกครองจับมือเขียนได้นะคะ เลขหนึ่งไทยแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นคำอ่านค่ะ หอ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะเลยนะ หอ นอ อึ งอหนึ่ง ไม้เอกหนึ่ง อ่า ตัวนี้เด็กๆก็เขียนตามคำตามรอยปะด้วยนะคะ O N E อ่า เสร็จแล้วนะคะ บรรทัดที่หนึ่ง ต่อไป T เด็กๆสะกดตามด้วยนะ W O two สอง อ่า แบบนี้นะคะ เลขสองอาราบิก ช่องนี้เป็นเลขสองไทยค่ะ เริ่มจากหัวกลมๆ อ่า สองไทย แล้วก็เขียนตามรอยปะนะคะ สอ อ งอ สองค่ะ ต่อไปนะคะ T H R double E three สาม เลขสามเขียนแบบนี้ค่ะ ต่อไปเลขสามไทยเริ่มจากหัวกลมๆ แล้วก็หยัก แบบนี้ค่ะ แล้วก็เขียนตามรอยปะนะคะ สะกดด้วยนะ สอ อา มอ สาม ต่อไป F O U R four สี่ เลขสี่อาราบิกนะคะ ต่อไปเลขสี่ไทย เด็กๆค่อยๆลากนะคะ ใครเขียนไม่ได้นะ ให้ผู้ปกครองจับมือได้นะ อ่า เลขสี่ไทยแบบนี้นะ ต่อไปสอ อี สี ไม้เอกสี่ ต่อไปนะคะ F I V E อ่านว่า five ห้า เลขห้าอาราบิกนะคะ ต่อไปเลขห้าไทยเขียนคล้ายๆกับเลขสี่เลย แต่ว่ามีลูกชิ้นกลมๆข้างบนแบบนี้ เลขห้าไทย หอ อาหา หาไม้โทห้า ต่อไปนะคะ S I X six หก เลขหกหัวลงแบบนี้นะคะ เลขหกไทยเขียนแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ อ่า หอ อกอหก ต่อไป S E V E N seven เจ็ด เลขเจ็ดไทยนะคะ คล้ายๆกับเลขสามค่ะเด็กๆ แต่ว่ามีหางขึ้นไปแบบนี้ เห็นไหมคะ เลขสามไทยกับเลขเจ็ดไทยคล้ายๆกันเลย อ่า ต่อไปจอ เอ ดอ เจ็ด อ่า ต่อไป E I G H T eight แปด อ่า เลขแปดไทยนะคะ ปอ แอ ดอ แปด ต่อไปนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไป N I N E nine เก้า เก้า คล้ายๆกับเลขหกค่ะเด็กๆ แต่ว่าหัวอยู่ข้างบน แต่เลขหกหัวอยู่ข้างล่าง เห็นไหมคะ อ่า ต่อไปเลขเก้าไทย อ่า กอเอาเก้าเก้าไม้โทเก้า นี้นะคะ ต่อไป สุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ T E N ten คือเลขอะไรเอ่ยสิบนั่นเองมีหนึ่งกับศูนย์ เลขหนึ่งไทยแล้วก็เลขศูนย์ไทยค่ะ อ่าแล้วก็สะกดนะคะสอ อี บอสิบ อ่าเพียงเท่านี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ one ถึง ten สำหรับเด็กๆคนไหนที่เขียนเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆใช้ใบนี้นะคะท่องคำศัพท์ทุกวันนะคะ O N E หนึ่ง T W O ทู สอง T H R E E three สาม F O U R four สี่ F I V E five ห้า S I X six หก S E V E N seven เจ็ด E I G H T eight แปด N I N E nine เก้า T E N ten สิบ อ่าให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่องทุกๆวันนะคะ เด็กๆก็จะจำได้นะคะสำหรับใครที่ยังเขียนเองไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองจับมือเขียนได้นะคะ แต่ใครที่เขียนเองได้แล้วนะคะ เด็กๆลองเขียนดูนะคะ เก่งมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอ๋ลาไปก่อน ใครทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายภาพคู่กับผลงานของตนเองมาให้คุณครูดูบ้างนะ หรือใครท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเอ๋ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ